ครับตามที่รัฐบาลนะครับได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับได้เป็นวาระแห่งชาติ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับกระทรวงศึกษาธิการ นะก็ได้เน้นย้ำนะครับนโยบาย นะให้ หน่วยงานและก็สถานศึกษาในสังกัดนะครับได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ครับซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้กำกับส่งเสริมและก็เน้นย้ำให้สถานศึกษาทุกแห่ง นะครับได้ดำเนินการนะครับเรื่องสถานศึกษาสีขาวนะครับโดยใช้ หลักสามปนะก็คือเรื่องของการ ป้องกัน ปลูกฝังและก็ปราบปราม นะครับโดยมีเป้าหมายนะ สุดท้ายก็คือการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับเด็กและเยาวชน นะเพื่อให้รู้เท่าทันนะครับปัญหาของยาเสพติด นะครับโดย โรงเรียนนะครับก็ได้ดำเนินการ เรื่องนี้นะครับมาอย่างต่อเนื่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งครับก็ได้ให้ความสำคัญและก็สนับสนุน สถานศึกษาในสังกัดมาโดยลำดับ นะครับโดยให้โรงเรียนได้ เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการคัดกรองนักเรียนนะครับแล้วก็การได้นำเอาโครงการและกิจกรรมต่างๆที่มาเสริมสร้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นภูมิคุ้มกันให้ผู้เรียนได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะครับแล้วก็ โครงการโรงเรียนสีขาวนะครับก็ ทุกโรงก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้รายงานข้อมูลต่างๆนะครับอย่างเป็นระบบนะไม่ว่าจะเป็นการรายงานโดยใช้ คาทัสนะครับแล้วก็โดยใช้ นิสปา นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชเขตหนึ่งก็ได้ส่งเสริมนะสนับสนุน เน้นย้ำให้สถานศึกษาที่ดำเนินการมาแล้วนะครับได้ต่อยอดนะครับเพื่อเข้ารับการประเมินนะเพื่อรับรางวัลนะไม่ว่าจะเป็น รางวัลระดับเงิน ระดับทองนะครับแล้วก็สูงสุดไปสู่ระดับเพชร นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเน้นย้ำแล้วก็ขอ สนับสนุนนะครับสถานศึกษาโดยท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครูนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับดำเนินการเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มีความสำคัญยิ่งโดยเฉพาะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจังหวัดที่นำร่อง นะในเรื่องของการป้องกันปัญหายาเสพติด นะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับและก็ผู้รับผิดชอบทุกส่วนนะครับก็ได้ใช้นครศรีโมเดล นะครับเข้ามาเพื่อสร้างทักษะชีวิตนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันปราบปรามนะครับแล้วก็ส่งเสริม เด็กและเยาวชนและก็ประชาชนทุกช่วงวัยครับให้ห่างไกลจากปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นถือว่าเราได้ดำเนินการทั้งเป็นภารกิจโดยต้นสังกัดนะครับทั้งกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ตอบสนองนโยบายของพื้นที่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชไปในคราวเดียวกันครับเพื่อให้ เด็กและเยาวชนของเราและก็พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับแก่เด็กและเยาวชนและก็ผู้คนทุกช่วงวัยครับ ก็จึงขอความร่วมมือและก็เขตพื้นที่ก็จะให้การสนับสนุนการดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับสืบไปครับ ขอบคุณมากครับ